ตอนนี้บ้านของเรายังไม่ทำหลังคานะครับ มอมแมมก็เลยไม่มานอน สงสัยร้อนอยู่ไปแอบนอนอยู่บ้านฝั่งตรงข้าม
ทำที่นอนให้ก็ไม่นอน
เออทำที่นอนให้ก็ไม่นอนนั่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 นเดี๋ยวลองเปิดประตูดังแก๊กลองเปิดประตูดังแก๊ก
เฮ้ย
อุ้ย ตื่นเลยเว้ยหัวผงกเลยหัวผงกเลย
อ่ะเออ ลองเรียกลองเรียกดิ
เรียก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  มอมแมม
กายว่าไง
<laughs> ลูดมาเลยเดินเต็งเตะมาเลยเฮ้ย
อุ้ย
ขามันกระเพกป่ะตัว
เออว่ะเดี๋ยวฉีดยา
อ้าวเป็นไรอ่ะขากระเพกอีกแล้ว อ๋อ
เอาไอ้อ้วนอ๋อ
อ้าว ไอ้นี่ก็ออกอีก
ดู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 กัดกัน
หูแผลใหม่แผลหูมาใหม่อีกแล้ว ไอ้นี่นี่อ๋อหัวกระบัด ขาเป็นไรอีกเนี่ย โอ้ หูแผลใหม่มาอีกแล้วตัวฉีดยาดิ เดี๋ยวอยู่นิ่งก่อนฉีดยาก่อน
โอ้ย
ไอ้อยู่นิ่ง
โอ้ย โอ้ย อ้ายสั่นหู
ๆสั่นหู
สั่นหู สั่นหู
หรอ แผลใหม่
แบบนึงเดินเล็งไม่ตรง
อยู่เฉยๆ
ตรงปะวะ เออตรงอยู่
ตรงแล้ว หรอแล้วขามันเป็นอะไรทำไมมันเดินกระเพกอะ
เดี๋ยวดูดิ
ไม่รู้ขาดิ ขามีแผลเปล่า
อันนี้ปะ
โอ้ไปโดนใครเจาะมาอีกแล้วเนี่ย
เกี่ยวปะ
ขามันเป็นอะไรปะ มีหักมีอะไรบ้างมันเดินกระเพกดูปลายเท้ามันดิอุ้งเท้ามีแผลปะ
ไม่ อืม <laughs> ถีบ
ทำไมเดินกระเพกกระเพก โอ
เป็นแผลฉีดให้หมด้
เออฉีด
เดี๋ยวดิ
เอ้ยใจเย็น
เอ้าฉีดไม่ตรงรูเขา มาแม่
โอ้มีขาเป็นไรปะ
ไม่รู้มันไปปวดตรงไหนหรือเปล่าแต่ไม่มีแผล
อ๋อไม่มีแผลใช่ไหม
แต่เดี๋ยวเอา
เออเอาอาหารให้มันก่อนอันนี้ถ้วยอาหารที่ซื้อให้มอมแมมใหม่นะอันนี้ก็จะเป็นน้ำอัตโนมือ
อาหาร
เวลาน้ำตรงนี้หมดน้ำตรงนี้ก็จะไหลมาไหลมา อันนี้ก็ที่เขากิน ทำไมเวลากินต้อง <laughs> หิวหิวหิว <laughs> อร่อยเลย หรอแต่ละวันแผลใหม่มาไม่ซ้ำเลยเราเนี่ยอิ่มแล้วก็นอนเลยนี่เอาพรมมาให้แล้วนอนนี่
กินแล้วก็นอนไปเลย
เออกินแล้วก็นอนไปเลย เออ
เกาคอดิเกาคอ อ่า
กินเลยอันนี้ตัวฉีดยัง
ฉีดแล้ว
ฉีดแล้วใช่ไหม หรอไปโดนใครจิ้มมันวะ เออกินแล้วก็นอนนี่แหละไม่ต้องไปไหนแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวผมซื้อโอ่งมาไว้ตรงเนี้ยซื้อโอ่งมาให้มันนอนโอ่ง2 อัน ถ้าผูกใจได้ก็ดีให้มันอยู่นี่ได้